จากบริษัท PremiumDrinks นะครับ วันนี้มาติดตั้งเครื่องกรองน้ำดื่มภายในโรงเรียนนะครับ
วันนี้เราเดินทางไปที่โรงเรียนวัดน้อย สามัคคีธรรม อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี เป็นงานติดตั้งระบบกรองน้ำดื่มภายในโรงอาหารจำนวนหนึ่งชุด ทางโรงเรียนได้ใช้น้ำบาดาล พบปัญหามากมายเกี่ยวกับน้ำ ทางเราจึงแนะนำให้ใช้เครื่องกรองน้ำดื่มระบบ อาร์ โอ ซึ่งเป็นระบบที่มีมาตรฐานการกรองสูง เหมาะสมกับน้ำประปา น้ำบ่อ และรวมถึงน้ำบาดาล ซึ่งไส้กรองเมมเบรนมีความละเอียดสูงถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมครอน จึงทำให้มั่นใจได้ว่าได้น้ำที่สะอาดและปลอดภัย สามารถดื่มได้อย่างมั่นใจ
วันนี้มาติดตั้งเครื่องกรองน้ำดื่มภายในโรงเรียนนะครับ ตัวนี้จะจะเป็นเครื่องกรองน้ำระบบ อาร์ โอ นะครับ รุ่นนี้จะผลิตได้ หนึ่งพันสองร้อย ลิตรต่อวันนะครับ พร้อมติดตั้งระบบ ถังเก็บน้ำสแตนเลสขนาดจุ ห้าร้อย ลิตรนะครับ หนึ่งถัง แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นจุดที่ออกไป เป็น ตู้กดน้ำเย็นนะครับ ระบบนี้ก็จะรับน้ำมาจากน้ำบาดาลนะครับ จากน้ำบาดาลก็จะมาผ่านตัวถัง soft tender หนึ่งถังนะครับ ตัวนี้จะจุสารกรองขนาด ห้าสิบ ลิตร นะครับ ซึ่งจุสารกรองแมงกานีสกับสารกรองคาร์บอนนะครับ เพื่อลด ตะกอนในน้ำนะครับ กลิ่นสีคลอรีน สารเคมีปนเปื้อนต่างๆนะครับ จากถัง soft tender นะครับ ก็จะมาเข้าตัว ระบบ อาร์ โอ นะครับตัวนี้ก็จะกรองด้วยกันอยู่ หก ขั้นตอนนะครับ จากตัวแรกก็จะเป็นไส้กรอง พี พี นะครับ ตัวที่สองจะเป็นไส้กรองคาร์บอน และตัวที่สามจะเป็นไส้กรองเรซินนะครับ จากสามขั้นตอนข้างล่างนะครับ ก็จะดันเข้ามา สู่ปั๊มนะครับ แล้วก็ จะมาผ่านตัวระบบ อาร์ โอ นะครับ ซึ่งตัวระบบ อาร์ โอ ก็จะมีความละเอียดในการกรอง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมครอนนะครับ จากนั้นจะผ่านตัวโพสต์คาร์บอน อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะ บรรจุเข้ามาในถังขนาด ห้าร้อย ลิตร จำนวนหนึ่งถังนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นระบบลูกลอยไฟฟ้าตัดนะครับ จากนั้นจะใช้แรงดันน้ำนะครับ ปล่อยแยกออกมานะครับ แล้วก็จะมาผ่านตัว ตู้กด น้ำเย็นครับ อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นตัวสามทางนะครับ ซึ่งแยกออกมาต่างหากนะครับ ตัวนี้จะเป็น ก๊อกน้ำนะครับ ซึ่งวางไว้ให้กับ ในกรณีที่ แม่ครัวนะครับ ก็จะมาใช้น้ำจากจุดนี้ได้นะครับ
สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นใหม่ๆจากทาง PremiumDrinks ได้หลากหลายช่องทาง ทั้ง Facebook บริษัท PremiumDrinks จำกัด และรับชมคลิปงานติดตั้งต่างๆ ได้ทาง Channel YouTube PremiumDrinks
สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้ที่ Shopee และ PremiumDrink Store ดอท คอม ช็อปเลย